โอ้โห คำถามนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อยู่ใกล้ๆสโมสรเรานี่เองนะฮะ ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับคำขวัญของสโมสรฝึกการพูดเชียงรายที่ว่า พัฒนาการพูด พัฒนาความคิด เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเชิญครับ
It's so random. แน่ใจว่า random
พัฒนาการพูดพัฒนาความคิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ท่านผู้ดำเนินรายการ ท่านประธานฉับพลัน ท่านคณะกรรมการ และพี่น้องสมาชิกสโมสรฝึกการพูดทุกท่านทำไมเราต้องพัฒนาการพูดครับ ตั้งแต่อดีตการ ปัจจุบันและอนาคต แม้เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา แต่การพูดยังเป็นเครื่องมืออันทรงอิทธิพล ที่จะช่วยทำให้เราก้าวหน้าในทุกๆเรื่อง และมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมปฏิเสธการพูดคุยติดต่อสื่อสารไม่ได้ ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราได้พัฒนาการพูด และเปลี่ยนการพูดของเราให้เป็นการสื่อสารที่ทรงพลัง จะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าและมุ่งไปสู่เป้าหมายได้ครับ แล้วทำไมเราจะต้องพัฒนาที่ความคิด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่สามารถแก้ไขด้วยวิธีการคิดแบบเดิมๆ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราเข้ามาพัฒนาการพูด พัฒนาความคิดของเราแล้วนั้น เปลี่ยนแปลงทัศนคติ ก็จะสามารถนำเอามุมมองความคิดเหล่านี้ไปช่วยในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้นั่นเองครับ แล้วทำไมชีวิตของเราถึงจะดีขึ้น เมื่อเราเข้ามาพัฒนาการพูดและพัฒนาความคิดครับทุกท่าน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทุกคนย่อมต้องการความก้าวหน้า ทั้งต่อตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การทำงาน ความก้าวหน้าในครอบครัว ความก้าวหน้าในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ทางสังคม แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่อง ดังนั้นเมื่อเรามาพัฒนาความคิด พัฒนาการพูด ก็จะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้านั่นเอง ทุกท่านครับ ทั้ง 3 ประโยคนี้ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการพูด พัฒนาความคิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า มี keyword ร่วมที่สำคัญอยู่คำหนึ่งครับ นั่นคือคำว่าโอกาส โอกาสเป็นของขวัญที่มนุษย์เราทุกคนมีสิทธิ์จะเปิดกล่องของขวัญนั้นได้ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเปิดกล่องของขวัญนั้นหรือไม่ พัฒนาการพูดพัฒนาความคิดเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ทุกท่านครับ คนโง่จะพบวิกฤตในทุกโอกาส แต่คนฉลาดจะพบโอกาสในทุกวิกฤต